เมื่อเธอไปถึงพิพิธภัณฑ์ พิมพ์ชนกได้พบกับดร.ภากร นักโบราณคดีผู้มีชื่อเสียงและเป็นหัวหน้าทีมสำรวจที่ค้นพบเครื่องรางนี้ ดร.ภากรเป็นคนเงียบขรึมแต่มีท่าทีอบอุ่น เขาเล่าให้พิมพ์ชนกฟังว่า เครื่องรางนี้ถูกค้นพบในถ้ำโบราณในจังหวัดหนึ่งทางตอนเหนือของประเทศไทย ซึ่งเป็นที่รู้จักในหมู่นักโบราณคดีว่าเป็นแหล่งขุมทรัพย์ทางประวัติศาสตร์ เมื่อพิมพ์ชนกได้เห็นเครื่องรางนั้นครั้งแรก เธอรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่แผ่ซ่านออกมา เครื่องรางทำจากโลหะผสมทองคำและเงิน ประดับด้วยอัญมณีสีเขียวเข้มที่เปล่งประกาย สัญลักษณ์ที่ส